กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคิววันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการนำปืน Legendary เอ็ม เอส เอ็ม ซี Space Station เนี่ยกลับมาขายอีกครั้งหนึ่งแล้วผม ซึ่งครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างฮือฮามาก เพราะว่าตัวปืนเนี่ยได้กลับมาขายพร้อมกับหนึ่งอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่หลายคนเนี่ยอยากได้กันมากๆเลย นั่นคือเจ้ามีด karambit ครับผมที่อยู่ในแพ็ค Lucky Draw ในคราวนี้ด้วยเหมือนกัน เป็น Karambit Space Station ครับผม อันนี้ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เกมเปิดมา หนึ่ง ปีผม ตอนเนี้ยณตอนนี้ผมเป็นวิธีการได้ karambit ที่ง่ายและก็ถูกที่สุดแล้วนะ ด้วยอยู่ในส่วนของตัว Lucky Draw ผมทำให้เปอร์เซ็นต์ในการออกของตัว karambit เนี่ยค่อนข้างสูง และ ซี พี ในการเปิด สี่ถึงห้า ครั้งแรกเนี่ยมันใช้ ซี พี ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่เราเนี่ยจะออกแล้วก็ได้มีดเนี่ยมันก็เลยมีโอกาสได้สูงมากนั่นเองนะ โดยในส่วนของ rate ในการออกผมเจ้ามีด karambit นี้เนี่ยก็สูงมากๆเลยถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับผม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบโอ้โห พี่ลิงว่ายังไงมันก็ต้องได้เป็นชิ้นแรกๆอยู่แล้วหนึ่งในสี่ชิ้นแรกเนี่ยโอกาสออกง่ายมาก เพราะชิ้นอื่นๆเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง แต่อันนี้เนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสกดสี่ครั้งแรกเนี่ยคือแบบใครที่ดวงไม่เกลือจริงๆเนี่ยยังไงยังไงมันก็ต้องออกอยู่แล้วนะ และในส่วนของรางวัลอื่นๆสำหรับคนที่โชคดีผมที่มีโอกาสได้เหมือนกันก็มีปืน เอ็น เอส ซี ระดับ Legendary ตัวละครที่โคตรเท่ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตามมาด้วยส่วนตัวชาม ยู เอฟ โอ skin อวตารครับผมระดับ Legendary กับตัว Calling Card และถ้ากดเล่นเกม Mobile Oops อันนี้ก็ถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะอืมปั่นประสาทดีเหมือนกัน ก็คร่าวๆตอนนี้ผมสำหรับในส่วนของตัวรายชื่อไอเทมใหม่ และด้วยการออกของมีด karambit ที่มันออกง่ายผมในเพจหลักตอนนี้เนี่ยก็เลยมีเทรนการเปิดหา karambit กันว่าจะเปิดได้ตอนครั้งที่เท่าไหร่ผมประมาณ หนึ่งถึงห้า ครั้งแรกเนี่ยพี่ลิงว่ามันต้องมีคนได้อยู่แล้วแหละส่วนมากที่เขาเปิดเนี่ยจากประสบการณ์ที่พี่ลิงเห็นเนี่ยประมาณ สาม ครั้งแรกเนี่ยยังไงมันก็ต้องออกแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นดวงแต่ละคนด้วยในการเปิดหานะสำหรับเจ้ามีดตัวนี้ผมที่มีโอกาสกันได้ง่ายที่สุดแล้วณตอนนี้นะ ป่ะเพราะฉะนั้นผมเราก็ไปเปิดหาบ้างดีกว่ามาดูดีกว่าว่าดวงพี่ลิงเนี่ยจะได้หรือเปล่าอันนี้พี่ลิงมี เอฟ เอ็ม ซี แล้วมีตัวละครแล้วมี missile แล้วมีระเบิดแฟลชแล้วแต่อยากได้ karambit ก็มากดดูดีกว่า พี่ลิงว่าน่าจะประมาณสักครั้งที่สามน่าจะออกแล้วล่ะตัว karambit ยกเว้นนอกจากจะเกลือจริงๆเนี้ยเฮ้ย ไม่น่าเชื่อ แปดเปอร์เซ็นต์ มาก่อน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่ไม่ครั้งที่สองเนี่ยมันต้องออกแล้วล่ะ karambit อ่ะ ครั้งที่สอง karambit มีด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 เฮ้ยโอ้โหมาครับผมแต่เป็นเป็นตัว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่อันข้างๆ ครั้งที่สามเนี่ยต้องมาละ ยี่สิบสามกว่าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือยังไงมันต้องออกอยู่แล้วมันคงไม่มาแซงหน้าอันที่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แย่งออกเฉยเลยเดี๋ยว นี่มันจะเกลือไปแล้วนะ นี่คือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มันควรจะได้นะทำไม ยี่สิบสาม ถึงไม่ออก ออกมาชิ้นที่สี่เนี่ยชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผมบอกแล้ว ยังไงเนี่ย พี่ลิงว่านะ สี่ชิ้นเนี่ย ยังไงมันต้องออกอยู่แล้วแหละ เพราะว่าขั้นต่ำสุดเนี่ยพี่ลิงเจอเนี่ยไม่เกินสี่ชิ้นนะผม ไม่เกิน สี่ห้า ชิ้นเนี่ยยังไง karambit มันต้องออกแน่นอนเนี่ย ซี พี ที่ใช้เนี่ยก็ใช้อยู่เฉลี่ยเฉลี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ซี พี เท่านั้นผมในการสุ่มหาเจ้ามีด karambit ยกเว้นนอกจากจะเกลือจริงๆ แล้วไอ้ของที่มันออก สามเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง แปดเปอร์เซ็นต์ บ้างเนี่ยมันจะออกแย่งแทนที่นั่นเองนะก็ได้มาแล้วผมสำหรับโจมีดตัวใหม่นะ และเหมือนเดิมว่าสำหรับเพื่อนๆที่เปิดหาเจ้ามีดตัวนี้ผมได้ตอนครั้งที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันด้วยนั่นเองนะเพราะพี่ลิงก็อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยได้ครั้งที่เท่าไหร่พี่ลิงเนี่ยได้ครั้งที่สี่นั่นเอง แล้วก็มาดูลายกันดีกว่า karambit ในตอนนี้มีลายอะไรบ้างผมก็มีลายล่าสุดเลยกับตัว Space Station ที่เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้เลย แล้วก็ karambit Counter Burst ผมที่อยู่ตอน season ที่หนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นของ limited ที่หายากเหมือนกัน ชิ้นต่อมาผมเป็น karambit Ruby แล้วก็ karambit Echo Creation นะผมแล้วก็ karambit เสืออ่ะก็คร่าวๆตามนี้ผมสำหรับตัว karambit ที่มีทั้งหมดณตอนนี้นะ และไหนๆเนี่ยเราก็ทำคลิปเปิดกล่องแล้วผมพี่ลิงว่าเดี๋ยวจะลองเปิดกล่องอีกสักนิดนึงแล้วกันนะสำหรับกล่องอื่นๆนะผมกดสักกล่องละสิบครั้งแล้วกัน มาดูกันที่กล่องตัวละครตัวนี้ดีกว่าผมกดสิบครั้งแรก คือตอนนี้ตัวเกมมันมีระบบการันตีใช่ไหมกดสิบครั้งแรกเนี่ย confirm ว่าจะมี epic หนึ่งชิ้น ไม่ใช่ epic อันนี้อันนี้ rare หนึ่งชิ้น ไม่ใช่ epic อีกก็ยังคงเป็น rare หนึ่งชิ้นก็ยัง rare โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ปืนมา เอ็ม สิบหก ครับผมลายจระเข้เอ้ยอันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ผม เห็นเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยลาย camo ที่เป็นลายอนิเมะอาจจะอัปเดตเข้ามาในตัวเกมด้วยเหมือนกันนะ แต่จะมา เฮ้ย บ้า โอ้โห บอกเลยว่า โคตรคุ้ม <laughs> เฮ้ย จริงดิ โอ้โหสามชิ้น เนี่ยบอกเลยทุกคนอยู่ที่ดวงล้วนๆผมถ้าเกิดว่าคนจะดวงดีเนี่ย เปิดสิบครั้งแรกเนี่ย epic สามชิ้นเนี่ยจะออกมันก็ออกให้ครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นดวงก็เป็นสิ่งสำคัญในการเปิดหาผมมาดูเปอร์เซ็นต์การออกดีกว่า เปอร์เซ็นต์การออกปืนนะผม epic อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ได้สองกระบอก โอ้โห เพราะฉะนั้นพี่ลิงบอกเลยว่าดวงครับผมตัวเลขเนี่ยอย่าไปเชื่อมากนะ ดวงล้วนๆจริงๆครับผม ศูนย์จุดห้า ออกปืนสองกระบอกมาพร้อมกันนี่คือแบบโคตรแจ็คพอตอะก็ถือว่าคุ้มแล้วผมสำหรับการกดนะในช่วงนี้ผม และในที่สุดผมก็นับถอยหลังไปอีกหนึ่งวันกับการเข้าสู่ช่วง Battle Pass season สิบเอ็ด ครบรอบหนึ่งปีในอีกห้าวันนี้ โดยในช่วงนับถอยหลังนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่แจกของรางวัลต่างๆให้กับผู้เล่นมากมาย ผมก็แน่นอนว่าพี่ลิงก็มีภาพบางส่วนถึงไอเทมแล้วก็ของรางวัลต่างๆให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันก็จะดูได้ตามนี้เลยนะ สังเกตดีๆได้ว่าประมาณวันที่ สิบเจ็ด ครับผมก็จะมีแจกตัวละครฟรีอีกหนึ่งตัว แล้วก็ปืน เค เอ็น สี่สี่ ที่เป็น skin ระดับ epic รวมถึงในส่วนตัวกรอบรูปอันใหม่แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงวันที่ สิบหก ครับผมที่เหมือนกับเป็นตราสัญลักษณ์ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็เสริมข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผม ตอน re rank เข้า season สิบเอ็ด เนี่ยในประมาณวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า นี้เนี่ย อย่าลืมครับผมว่า rank เนี่ยเราจะรีเข้าสู่ season ที่ เจ็ด ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะเก็บ rank ให้ครบด้วยนะผมให้ถึง Legendary นะ เพราะว่าพอเข้า season ใหม่เนี่ย rank มันจะเริ่มรีใหม่หมด แล้วก็ของรางวัลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพลาดในแต่ละ season ไปเนี่ยมันจะพลาดแล้วพลาดเลยนั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมลง rank กันด้วยผมยิ่งในช่วงนี้เนี่ยตัวเกมจะมีระบบป้องกันการโดนลด rank เมื่อเราแพ้ก็ทำให้เราสามารถไต่ rank ได้ง่ายขึ้นอีกก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะ ป่ะเพราะฉะนั้นผมเราก็ไปลุยกันดีกว่าผม มามาลุยกับปืน เอ็ม ซี ในระดับ Legendary กันบ้างครับผม ถึงแม้ว่าใน patch นี้เนี่ย เอ็ม ซี ของเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ผมอาจจะไม่นิยมเท่าตัว คิว คิว เก้า แต่ถามว่าการใช้งานยังใช้งานได้ไหม ตัวปืนก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ครับผม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่ยังเทพซ่าอยู่นะ patch ตอนนี้นะ แต่อาจจะอยู่ที่ความถนัดในการเล่นของแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดดมาสไลด์มาหนึ่งทีผมไม่เจอใครเลย เจอใครไม่รู้แต่ผ่านตัดหน้า <laughs> วิ่งไล่ฆ่าจังหวะนี้ โอ้โหเพื่อนดันไปไหนหมดเนี่ย <laughs> ต้องมีระเบิดไฟแล้วหนึ่งขวดปุ๊บโยนไป หน้าแตกไม่โดนใครเลยครับ ไม่มีคนอยู่ ยิงมาหลบหลังกำแพงด้านขวา อืมอืมโอ้เมื่อกี้ตกใจ เอาผ่านหน้าผ่านหน้าอ่าเรียบร้อย คนหนึ่งอู้ยิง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 เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งแอบหลังรถก่อน อันนี้จุดเกิดเขาเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ไงพูดปุ๊บจุดเกิดปุ๊บเกิดปั๊บเลย แอบก่อนเข้าบ้านเนี่ยสแกนไปหนึ่งที แล้วก็ช่วง season สิบเอ็ดครับผมที่เป็น season ใหม่เนี่ยมันจะมีของเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใหม่ score streak ใหม่ item ใหม่ ระบบใหม่คือแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดของ Battle Royale ในเวอร์ชั่นของกลางคืน หรืออื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเมื่อกี้เหมือนเห็นใครโดดข้ามไป <laughs> แต่ไม่ทันแล้วก็ค่อย เนี่ยเก็บไปหนึ่งปาดแบบงงๆไปดิครับ บอกเลยว่าอัปเดตคราวนี้เนี่ยจุใจแน่นอนผมทั้งผู้เล่นในโหมด เอ็ม พี แล้วก็โหมด พี อาร์ เห็นเขาบอกกันว่า จะเพิ่มในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็น gunsmith ของใหม่ อัปเดตชิ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาด้วย แต่จะเพิ่มเยอะขนาดไหน อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนึงตอนระบบอัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบห้า นี้นะ อืมโอ้ปาดเร็วมากโดนหัวแตกไปสิครับ จังหวะนี้ โอเคตามรถไปเลย อีกนิดนึง โอเคเพื่อนยิงล้านหรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทัน น่าจะรถชนตายพอดี วิ่งวิ่งผ่านหน้าก็เสร็จดีครับ เจ้าลูกกระสุนหมดครับ <laughs> ไม่เป็นไรใช้มีดก็ได้อุ้ยเจ้าหลบ <laughs> หลอกก่อนหลอกล่อหลอกล่อจุ๊บมาแล้วก็มีดปาดไปหนึ่งทีแบบนี่บอกเลยว่าพลังแห่ง karambit ครับผม วิ่งสายแบบไม่ยั้งมาขอสักศพหนึ่งได้ไหมอีกสักศพหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> มีดมันคมต้องขอรับสักหน่อย <laughs> วิ่งมาครับไม่รู้เขาอยู่ไหนกันหมดแล้วนะ เดี๋ยวขอสแกน หาตำแหน่งนิดนึง เราจะใช้มีดไล่ฆ่าไหนๆแล้วก็ได้มีดใหม่มาครับผม วิ่งมาด้านหน้า แต่เพื่อนรถอยู่ข้างหลัง แต่ว่าตรงนี้คนน่าจะเยอะแล้วอะเดี๋ยวปล่อยเขาวิ่งกันไปก่อนแล้วกัน ด้านนี้แหละต้องมีหนึ่งคนแน่นอนนี่ไง มีคนโดนตับขอรับหน่อย อือบอกเลยว่ามีดนี้มันคมจริงๆครับผม <laughs> วิ่งมา วิ่งมาในบ้าน ในบ้าน ในบ้าน เอ้ย ไม่โดน ในบ้าน ไม่โดน เอ้ย โดนแล้ว อืม เรียบร้อย อีกคนนึงก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเจ้ามีดตัวใหม่ที่โอกาสในการได้ในตอนนี้เนี่ย ใครอยากได้ karambit บอกเลยตอนเนี้ยน่าเปิดหามากใช้ ซี พี น้อยแล้วโอกาสได้ค่อนข้างสูงเลยนะ และเหมือนเดิม ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมชนะชนะ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ